พี่ฝน
ฮะ
ทำไรอ่ะ
สร้าง Brookhaven ไง
เอ้าไปสร้างทำไมอ่ะ
เอาก็ Brookhaven นะพี่ฝนอยากมีสวนสนุกในเมืองมั่งอ่ะที่เมืองเรามันไม่ค่อยมีอะดิ
มันไม่มี
โอ้มันไม่มีก็เลยมาสร้างเองอ่ะ
แล้วจะไปลงทุนสร้างเองเลยเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ฝนเปิดอันนี้ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ theme park เหรอเขาเรียกว่าอะไรนะสวนสนุกใช่เปล่าอ่ะ
ก็ใช่อ่ะพี่ฝนจะเอามาใส่ใน Brookhaven น่ะเหรอ
ใช่เดี๋ยวเอาชิงช้าสวรรค์ก่อนดีกว่า นี่เลยต้องมีของมันต้องมีถ้าไม่มีนี่แย่เลยอะสวนสนุกอะนะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เราไปสร้างตรงไหนเนี่ย
สร้างไว้ข้างๆบ้านนี่ไง
เออ
เนี่ยสร้างไว้ข้างๆบ้านพี่ฝนเลยข้างหลังไอ้เนี่ยภูเขาอะ
มันจะเล่นได้เหรอ
เล่นได้ดิรับรองเล่นได้แน่นอนแต่แบบว่าถ้าต้องมีชิงช้าสวรรค์แล้วใช่ป่ะมันก็ต้องมีไอ้นี่ก่อนจะทำอย่างอื่นนะต้องมีป้ายประกาศก่อนว่าตรงเนี้ยนะมันเป็นเมืองแห่งการสนุกสนานอ่ะ
อะไร
<laughs> เมืองแห่งความสนุกสนานไงสร้างรั้วทำป้ายอะพี่เอก
โอ้โหใหญ่โต
มันต้องใหญ่โตนิดนึงเพราะว่าคราวนี้จัดใหญ่แน่นอนเดี๋ยวขอยืดขยายหน่อยนะ
อย่างนั้นเลย
มันต้องอย่างนี้แหละเดี๋ยวนะเดี๋ยวเล็งมุมนิดนึงอันนี้ก็ต้องขยายออกมาก่อนใช่ป่ะนี่
เฮ้ย มันใหญ่ไปไหมน่ะ
มันใหญ่ไปหรอเดี๋ยวบีบให้มันเข้ามาเล็กๆเอาล่ะหลังจากที่เราสร้างเขาเรียกว่าไงรั้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอันนี้เลยเอาสิ่งก่อสร้างขึ้นมาพวกคาร์นิวัลอ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาก่อนดีกว่านี่
อะไรเยอะแยะไปหมด
ชิงช้าสวรรค์อันสีชมพู
อ่า
อันนี้สวยดีอ่ะแบบเนี้ยเดี๋ยววางตั้งแถวๆนี้ได้เปล่าไม่รู้นะ
มันลอยวะน่ะ
มันไม่ลอย <laughs> มันลอยเหรอลอยนิดนึงก็ปรับให้มันลงมาหน่อยแล้วหลังจากที่เราเอาชิงช้าสวรรค์อันนี้มันก็ต้องมีเครื่องเล่นอันอื่นใช่หรือเปล่าอ่ะ
จะเอาอะไรใส่เข้าไปอีกเนี่ยโอ้โห
นี่เดี๋ยวอันนี้ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้หรอ
เรียกว่ามันจะล้นปาร์คแล้วนะปลาหมึกเนี่ยนะ
เฮ้ยมันไม่ล้นหรอกมันเป็นสวนสนุกทั้งทีมันก็ต้องมีอะไรที่แบบเยอะๆนิดนึงจะมีนิดเดียวได้ไงอ่ะ
อื
เครื่องเล่นอันนี้มันต้องมันมากแน่นอนเลยอ่ะ
ม จริงเหรอ
เดี๋ยวขอวางตั้งไว้ก่อนนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่อยู่ตรงลงนะจำได้เปล่า
มัน
หลังจากที่เราสร้างสิ่งก่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะของเล่นนะเดี๋ยวพี่ฝนจะขอสร้างอันนี้ก่อนแลนด์มาร์ค
โอ้สร้างแลนด์มาร์ค
ใช่ สร้างอันนี้เลยจะได้รู้ว่าอันเนี้ยนะพี่ฝนเจอพี่ฝนแน่นอนเข้ามาแล้วปุ๊บเจอพี่ฝนใช่แน่นอน นี่เลยสตรอเบอรี่
ฮะ มันไปเกี่ยวอะไรกันน่ะ
เอาก็พี่ฝนหิ้วกระเป๋าสตรอเบอรี่ไงมันก็ต้องมีสตรอเบอรี่เป็นแลนด์มาร์กไง
ไม่แล้วเอาไปตั้งไว้อะไรบนนั้นน่ะ
นี่ไงไว้บนน้ำพุแบบใหญ่ๆเลยไงจะได้รู้ว่าเข้ามาแล้วตรงนี้นะมันสนุกแน่นอนเลยทุกคน
แล้วมันจะไม่กิ้งหลุนหลุนหล่นลงมาเหรอ
เฮ้ยมันไม่กิ้งหรอกเดี๋ยวลองดูดิเดี๋ยวลองปรับดูนะแล้วเดี๋ยวเราก็เข้ามาเล่นใช่ป่ะนี่เดี๋ยวต้องย่อขยายแล้วก็ ยืดขนาดหมุนๆให้มันแบบใหญ่ๆนิดนึง
เอางั้นเลยนะ
หมุนๆก่อนหมุนๆก่อนให้มันแบบเฉียงๆถ้าแบบตั้งตรงๆแล้วมันไม่สวย
ฮะ
แป๊บนึงรอเดี๋ยวดิใจเย็นๆแหมทำแบบทั้งทีมันก็นานเหมือนกันนะทุกคน <laughs> เอาล่ะได้แล้ว ที่สำคัญที่สุดนะเดี๋ยวเอาตัวเราลงมาก่อน
เอาเอาใส่ลงไปทำไมอ่ะ
เอาแล้วไม่ใส่ตัวเราแล้วเพื่อนจะมาถ่ายรูปกับเราได้ไงอ่ะ
อ่ะเออ
นี่ไงนี่ไงถ่ายรูปแล้ว มีพี่ฝนมีพี่เอกใช่ไหม
เออ
นี่ดูดิทำไมพี่เอกหัวหลุดอ่ะ
หัวหลุดที่ไหนล่ะหัวมันอ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองเข้าไปดูในแมปก็แล้วกัน หลังจากนั้นก็จะใส่ทุกคนลงไปเลยนี่เอมมี่ด้วยนะพี่เกตพี่ฟ้าด้วยใส่ให้หมดเลยแต่ว่าอยู่ตรงไหนไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
เอาปะโถ
เอาล่ะพร้อมแล้วไปเล่นกันวู้ฮู้เดี๋ยวมีเพื่อนมาเล่นด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
ใครอ่ะพี่ฝน
เฮ้ยคุ้นๆน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุ้นมากเลยอ่ะ
เอาน้ำ
เฮ้ย
น้ำเหรอ
เฮ้ยนี่น้ำอ่ะโอ้โห
โอ
สุดย้อดเลยนี่เห็นว่าพี่ฝนสร้างอันนี้ขึ้นมาคานิวัล
สุดยอดไปเลยนะน้ำตามเข้ามาดูด้วยนะ
สุดยอดไปเลยว่าวนี่เดี๋ยวมีอันนี้ด้วยมีไอติม นี่ไอติมช็อกโกแลตแล้วก็ไอติมสตรอเบอรี่ไว้เลี้ยงทุกคนเลยนะ
อืม อ๋อมีไอติมให้ด้วยเหรอ
ใช่มีไอติมให้ด้วยมาเร็วมาเร็วเข้าพวกเรา
อืมก็อร่อยดีนะ
มานี่เร็วอร่อยไหม
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อนเร็ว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 
เฮ้ย พี่ฝนแล้วลูกอะไรมันกิ้งดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ย ลูกอะไรเนี่ย
<laughs> ต้นไม้มันร่วงไง
เฮ้ย
ต้นไม้มันร่วง
ล่วงกันอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> แหมแฮ่วะล่ะดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน นี่เห็นไหมเห็นไหม
สตรอเบอรี่หมุนเนี่ยนะ
ใช่สตรอเบอรี่หมุนได้ให้รู้ว่าอันเนี้ยนะพี่ฝนนะสร้าง
สตรอเบอรี่หมุนอ๋อที่ให้รู้ว่าพี่ฝนสร้างก็เลยเอาตัวพี่ฝนมาแปะไว้เงี้ยเหรอ
เห็นว่า น่ารักปะล่ะเนี่ยมาถ่ายรูปได้เลยนะทุกคน
เอา เอาตัวพี่เอกกับเอมมี่มาลงไว้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วฝั่งนี้มีพี่ฟ้า
พี่ฟ้าเอาพี่ <laughs> พี่ฟ้ามาขายไก่เหรอพี่ฟ้าเอาข้าวแกงกะหรี่หน่อยได้ไหม
ใช่พี่ฟ้ามาขายของ ใช่ใช่ใช่
ขอข้าวแกงกะหรี่หน่อย
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหนอะ
ตรงนี้มีร้านขายน้ำผลไม้ด้วยนะ
ขายน้ำผลไม้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรคุ้นๆเฮ้ยอะไรเนี่ยพี่เกตทำอะไรอยู่เนี่ย
นี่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  เขาขายน้ำผลไม้ไง
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหนี่อัปเดตชุดไปถึงไหนเนี่ยไม่ได้ดูนาน
นี่มานี่เร็วมาทางนี้เร็วอยากจะบอกว่าเนี่ยเครื่องเล่นเยอะมากเลย
ไหน
นี่เริ่มต้นจากเล่นอะไรที่มันแบบง่ายๆก่อนก็แล้วกัน
เข้าทางเนี้ยเหรอเดี๋ยว
นี่ง่ายๆนั่งเลยนั่งเลย
จิ้ม
นั่งเลยทุกคนนั่งนั่งนั่ง
เลยจิ้มจิ้มแล้วนั่งไหน
นั่งดิจิ้มยังดิไปยังอ่ะ
นั่งแล้ว จิ้มแล้วอ่ะ
จิ้มแล้วมันก็ต้องไปดิหมุนนะเนี่ยนี่ไหม
โอ้
<laughs> นี่เห็นเปล่าเล็กๆน้อยๆหมุนได้
โอ
ว้าสุดยอ้ดสุดยอด
โอ้
นี่แค่น้ำจิ้มนี่แค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไรเวียนหัว
มาทางนี้มาทางนี้ไม่รู้ว่าเครื่องเล่นแต่ละอันเนี่ยนะมันจะเล่นได้ทุกอันเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่เดี๋ยวก่อน
เอา แล้วไหนเอามาใส่ยังไงเล่นไม่ได้ทุกอันนะ
นี่ ทางนี้ไม่ได้ทดสอบเลยยังไม่ได้ทดสอบอันนี้เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเลย
เฮ้ยมีอะไรไหลออกมาด้วย
นี่น้ำเห็นป่ะ
น้ำเหรอเรากดตรงไหนอ่ะ
มีน้ำกดลงไงไปที่รูปไงที่รูปนกพิราบ
เฮ้ย พี่เอกกดไปที่รูปนกพิราบได้อะไรมาไม่รู้ มันคืออะไรอ่ะ
น้ำไงน้ำอัดลมไง
เหมือนน้ำรูทเบียร์เลย
เฮ้ยนี่ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้เร็ว มาเครื่องเล่นอันนี้กันดีกว่า
อะไรอ่ะ โอ้ยขึ้นได้เหรอพี่ฝน
ขึ้นได้ดีขึ้นได้เดี๋ยวกดปุ่มก่อน กดปุ่มก่อนนะ
ปุ่มอะไรอ่ะ
กดปุ่มสตาร์ทนี่ไง
ปุ่มสตาร์ทเหรอ
สตาร์ทก่อน ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
อ้าวเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
เร็ว เร็ว
โอ้
เร็วเปียกไปหมุนให้หน่อยดิ
ให้พี่เอกไปหมุนเหรอ
เอาแรงๆหน่อยแรงๆหน่อย
แรงๆเลยเหรอ
เหวี่ยงเหวี่ยงหน่อยนี่เหวี่ยงเหวี่ยง
เอาตรงไหนอ่ะ
กดไปเถอะเหวี่ยงเหวี่ยงกดไปเลยกดไปเลย
กดไปเลยนะไลท์ไลท์นะเนี่ยไลท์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 นี่กดเบอร์ 7 เลยเบอร์ 7 เบอร์7
ไหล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 อะไรกดไปกดไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเครื่องเล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบอร์7เบอร์ 7
เฮ้ย เฮ้ยควันขึ้น
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ฝน
ควันขึ้นแล้ว
เฮ้ยรู้สึกพี่เอกกดแรงไปหน่อยนะ
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้นทุกคน
เดี๋ยวอันนี้ อะไรอะครับอ๋อ
เฮ้ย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 
ปุ่มอะไรเนี่ย เฮ้ยปุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนหัวเวียนหัว
โอ้ยเวียนหัวเวียนหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนหัวเวียนหัว โอ้ยนี่ถ้าทุกคนที่เข้ามาเล่นพร้อมกันทีเดียวเนี่ยสงสัยจะมันน่าดูเลยเนี่ยนะ
สงสัยจะค้างไปเลยพี่ฝน
เดี๋ยวอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
นี่อะไรอ่ะทอร์นาโดเหรอ
ทอร์นาโดเหรอกดปุ่มตรงไหนอ่ะนี่ป่ะกดปุ่มอันนี้ป่ะ
ไหนทอร์นาโดเนี่ยเหรอ
ทอร์นาโดนี่ป่ะเฮ้ยไปแล้วมันไปแล้ว
นี่เล็งเล็งนี่เบอร์8เบอร์8
มันไปแล้ว โอ้โอ้โอ้เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
เบอร์8 เบอร์ 8โอ้ ย เหวี่ยงแรงจัดแล้วโอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โอ้โอ้ยเวียนหัวเวียนหัวโอ้
โอ้ย พี่เอกกระเด็นออกมา
โอ้ โอ้ยโอ้ยแรงมากรุนแรงมากขอบอก
แรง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 
โอ้แรงแรงแรงจัด
แล้ว น้ำไปไหนแล้วเนี่ย
เพื่อนหายไปไหน
นี่เดี๋ยวกดออฟก่อนเดี๋ยวเพื่อนจะเวียนหัวนะ
เพื่อนหายมีเครื่องเล่นเยอะอันนี้นี่นี่พี่เอกอันนี้ นี่อันนี้จำได้ว่าตอนนั้นที่เข้าไปเล่นนะมันจะเหวี่ยงมากเลยอ่ะ
อันไหนอ่ะ
เนี่ยอันนี้เหวี่ยงมากมันชื่อเครื่องเล่นอะไรก็ไม่รู้ Extreme อ่ะ
เครื่องอะไรอ๋อเดี๋ยวพี่เอกไปกดให้แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่เอกกดเลย พี่เอกกดเลย
กดตรงไหนอ่ะ
Extreme เร็ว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 
Turn on ไหนอ่ะ
กดเลยกดได้ยังอ่ะ
นี่ 1 2เอานี่มันติดลบอ่ะพี่ฝน
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเท่าไหร่อ่ะ
เครื่องเล่นปลาหมึกโอ้โหโอ้โหพี่เอกพอแล้วพอ
นี่ นี่นี่อะไรอ่ะ Turn on smoke อะไรสักอย่างเนี่ย เฮ้ยควันมาแล้วพี่ฝน
ควันมาแล้วควันมาแล้ว
ควันเอาควันหนึ่งไหมควันควันนี่ควัน
โอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้โอ้ไม่ไหวโอ้โหโอ้
โอ้ 20เลยอ๋อ
โอ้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 
เดี๋ยว นี่ควันอะไรเนี่ย
เครื่องเล่นมันจะพังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
เปิดให้หมดเลยนี่
ใส่แรงเยอะไปหน่อยเปล่า
ใส่ให้หมดทุกอย่างเลยสตอมใส่โอ้โหฟ้าผ่าด้วย
โอ้มีฟ้าผ่าด้วยโอ้แสบตา
ว้า ว้ามีฟ้าผ่าด้วย โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะหมุนอีกรอบนี่หมุนอีกรอบนึง
เอาอีกรอบเหรอพี่ฝน
เมื่อกี้มันมีฟ้าผ่ากดฟ้าผ่าให้หน่อย
เดี๋ยวพี่เอกกลับด้านให้กลับด้านให้นี่
เฮ้ยเฮ้ย โอ้พี่ฝนนี่สร้างลงมานี่สุดยอดมากเลยนะ
นี่ นี่ นี
โอ้โห
่
มันจัดมันจัด
แสบตากันไปเลย
โอ้ย โอ้ย
เอาน้ำหายไปแล้วอ่ะ
โอ้ย เพื่อนหายไปไหนล่ะ
นั่นน่ะดิ
หายไปไหนนี่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้
นี่เราจัดอยู่ตรงไหนเนี่ยนอกเมืองเหรอ
อยู่บ้านพี่ฝนเอง
บ้านพี่ฝนเองเหรอ
ตรงฝั่งบ้านพี่ฝนน่ะแต่แบบว่าพี่ฝนลบบ้านทิ้งไปแล้วนะ
โอ้ ปุ่มอะไรเยอะแยะหมดเลยพี่ฝน
เพื่อนมานั่งรอ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะเปิดก่อนนะ
เพื่อนมานั่งรอ อันนี้เล่นได้เปล่า
spin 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 ไม่เห็นมัน spin เลย
นั่งได้ป่ะ ไม่ได้เหรอเอาเฮ้ยพัง เฮ้
เฮ้ยเอาพี่เอก
ยพัง
กด regen ไปเครื่องพังเลย
เฮ้ย พังเลยอะ
โธ่เอ้ย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอันอื่นต่อ
เครื่องพังเลย
นี่อันนี้ดีกว่าอันนี้เบาๆนี่อันนี้เบาๆ
กดรีอีกทีดิเอารีกลับมาแล้วเนี่ย
นี่เบาๆอันนี้สำหรับเบเบนี่เลย
ไหนอะ
นี่
ชิงช้าสวาวเหรอ
ชิงช้าสวาว
แล้วมากดตรงไหนอะ
นี่ ไปแล้วมันไปอัตโนมัติ
ไปอัตโนมัติเหรอ
ใช่ใช่เพื่อนสงสัยไปเข้าห้องน้ำแล้วปวดห้องน้ำ
ไหนอะ
<laughs> น้ำไปเข้าห้องน้ำแล้ว
น้ำเข้าห้องน้ำแล้ว
ใช่
น้ำมาเข้าห้องน้ำแล้วเหรอน้ำ
น้ำเข้าห้องน้ำไปแล้วปวดห้องน้ำสงสัย
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยสงสัยเล่นเครื่องเล่นนั้นเมื่อกี้ไงเวียนหัว
นี่เดี๋ยวพี่เอกโดดไปฝั่งนู้นนะ
สุดยอดเลยเห็นไหม
ฮึบนี่เย่
นี เห็นป่ะ นี่เห็น Brookhaven เขาไม่มีพวกงานเทศกาลไม่มีพวกสวนสนุกอะไรเงี้ยพี่ฝนก็เลยเข้ามาสร้างให้ไง
ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วเห็นไหมดูดิสุดยอดไปเลยเห็นเปล่า
อ๋อแล้วห้องน้ำเนี่ยเข้าได้เลยใช่ป่ะ
เข้าได้เข้าได้เข้าได้ทุกคนเลย
ขอเข้าหน่อยแล้วกันนะห้องน้ำนะ
ห้องน้ำเข้าห้องน้ำหน่อย
เข้าห้องน้ำโอ้โห
เป็นไงมั่ง
ลูลาลูลา
นี่เห็นไหมหรูหราหรูหราเห็นไหมเธอ
ได้อยู่นะแต่ว่า
หรูหราใช่ไหมหรูหรา
เอาประตูทางออกออกไม่ได้อะ
ประตูล็อก
เออประตูมันล็อกอยู่พี่ฝน
เอ้ยมันเปิดได้อ๋อมันเปิดได้นี่ไงนี่เข้าห้องน้ำเรียบร้อย นี่เห็นเปล่า สุดยอดไปเลยเห็นไหม
ประตูข้างๆเปิดไม่ออกอ่ะ
ประตูข้างเปิดไม่ออกก็มันใช้ไม่ได้ไง
อ๋อเป็น emergency door
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่า นี่เลยฝั่งนี้มันมีปลาหมึกอีกอันนึงเราเล่นยังอ่ะ
นี่มัน ลูกอะไรมันหล่นอยู่เนี่ย หล่นดึงดึงดึงอยู่เนี่ยพี่ฝน
น่ารักวะล่ะ น่ารักดีตรงนั้นมีสไลเดอร์ด้วยนะเพื่อนๆไปเล่นได้
ไหนอะ
นี่มาทางนี้เร็ว ทางนี้สุดยอด นี่เดี๋ยว respawn ออกมาให้
อะไรอะ
กดเลยกดปุ่มเลย
กดปุ่มแล้วได้อะไรอะ
กดปุ่มแล้วได้อะไรอ่ะดูดิได้อะไร กดเลย
ได้แล้วโอ
นี่ไง้อ่ะคนละคัน
โหซุปเปอร์คาร์
คนละคันไปเลยพวกเรา
โอ
<laughs> ไปยังโอ้
้
นี่นี่วู้
อยู่ดีก็มีซุปเปอร์คาร์ออกมาเฉย
นี่ มีทางออกมีทางออก หมอน
ออกทางไหนอะ
ออกข้างหลังเนี่ย เห็นยัง
ไหนกำลังหาทางออกอยู่
นี่ทางนี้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 
นะ
ข้างหลังบ้านเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรออกข้างหน้าก็ได้โอ๊ยตกน้ำ
พี่เอกออกขึ้นข้างบนถนนแล้วอ่ะ
โอ้ตกแล้วอ่ะอยู่ไหนแล้วอ่ะ พี่ฝนตกลงไปในสระว่ายน้ำแล้วอ่ะ
เราไปวิ่งในเมืองได้ฮะ
ได้วิ่งในเมืองได้เดี๋ยวพี่ฝนไปเอารถใหม่ สุดยอดปะล่ะ
เออ
รอเดี๋ยวดิทุกคน
ช้าจริงๆเลย
เดี๋ยวคันแดง มาแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้
ไปวิ่งในเมืองใช่ไหมเนี่ย
ไปเลยวู้ฮู้
ไปไหนแล้ว พี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
วันนี้แล้วอ่ะ โอ้
โอ้โหรถแรงจัดอะ
รถแรง โอ้
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง มาแล้ว
โอ้ย
ตึง
โอ้ ชนกันกระเด็นเลย
วู้ฮู้ นี่สุดยอดรถแรง
นี่มันซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่รถบัมป์
นี่ ฟืบ หือ เป็นไงแล้วเท่ปะล่ะ
อือหืออือหืออือหือ
เท่เปล่า อ๋อเยี่ยมเลยสุดยอดเลยเป็นไงบ้างทุกคนอย่าลืมมาเยี่ยมชมกันนะจ๊ะวันนี้บายจ้า
เล่นได้เวียนหัวดีนะเนี่ย
<laughs>